สวัสดีครับมื้อนี้ผมนำรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ความสวยสดงดงามเป็นอย่างไรเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม ความเก่าเป็นอย่างไร จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม เป็นรูปหล่อเก่านะครับผมนำให้ท่านผู้ชม ได้รับชมไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ ครับผมจะ เพื่อบ่เป็นการบ่เสียเวลา ผมจะ จับ พลิกด้านหลังให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเด้อ นี่ครับ เป็นจั่งซี้ครับด้านหลังเขียนว่าวัดหนองโพนะครับผม นะครับเป็นจั่งซี้แหละครับผม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม นำให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับผม เป็นกองเก่าของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม นี่ครับ ความคมชัดเป็นจั่งใดครับคมชัดเจนนะครับผม วัดหนองโพนะครับผม นี่ครับกองเพิ่น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม กองเก่าเพิ่นนะครับผม ครับ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมมีคำติชมอย่างไรก็ติชมมาเด้อครับเด้อ นี่ครับฐานเพิ่น ความเก่าเป็นอย่างไรครับเก่าเลยนะครับผม วัดหนองโพนะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงหลวงหลวงพ่อเดิมนะครับผม ครับนำให้ท่านผู้ชม ได้รับชมมีคำติชม จั่งใดก็ติชมมาได้ครับเด้อ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบุญบารมีของหลวงพ่อเดิม จงปกปักรักษาคุ้มครอง ให้สุผู้สุคน อยู่ปลอดภัย เด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง เงินคำแก้วไหลมาทุกทางเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้เด้อ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ครับก็ขอขอบคุณครับ